สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกมาแบบง่วงๆงงๆด้วย ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าสมมติออกไปข้างนอกมาเนี่ยก็จะไลฟ์สด ดูดวงให้นะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดนึงพอดีอาจารย์แบบ ย้ายที่อยู่ใหม่เนาะอะไรอย่างนี้ ไม่ติดไหมเนาะ ติดอยู่แหละ อืม เรียงไพ่นิดนึง ง่วงมากเลยอ่ะ แต่ว่าแบบสัญญาว่าจะไลฟ์ไงก็เลยต้องไลฟ์นิดนึง ใช้สำรับไหนดีวันนี้ <laughs> ไพ่เยอะเต็มไปหมด ใช้อันเล็กแล้วกันน่ารักดีเนาะ สถานที่อาจจะชวนง่วงนอนนิดนึงนะคะ อาจารย์ว่าเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะอาบน้ำนอนแล้ว เอาไม่ได้ยังไม่ได้สวดมนต์ <laughs> ภารกิจหนักหนามากโอ้โห เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้ไปไหนมา วันนี้ไป ร่วมพิธี บูชา พระแม่กามขยาเทวีนะคะ เป็นภาคหนึ่งของพระแม่อุมาค่ะ ก็เกี่ยวกับการเสริมเสน่ห์แหละ อืม สร้างความสุขความสมหวังอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นมูตัวแม่นะ ก็ต้องแบบจัดนิดนึงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะคะ วันนี้พลิกอาการหรือ random ดีอะ พลิกอาการแล้วกันไม่ค่อยพลิกนาน อ่ะ ถามครูไพ่ดีกว่านะ ทำพลิกอาการดีไหมคะ ดู random ก่อน ถ้าเป็น random ดีไหมคะ อ่ะ พระราหูขึ้นด้วย random ละกันตามใจพระราหูนะฮะ วันนี้ขอเป็นคลิป random นะ แบบ feel ขี้เกียจมาก <laughs> ไม่รู้จะ random เรื่องอะไร เดี๋ยวขอถามครูไพ่นะคะ ว่าจะให้ทำ random เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ไลฟ์แบบไม่บอกใคร ไม่ปีไม่ปีปีไม่คุย ไม่มีการประชาสัมพันธ์ใดทั้งสิ้น ไลฟ์สนอง need ตัวเองนะคะ ไม่ได้ <laughs> สนอง need ใคร ไม่อ่านข้อความด้วย <laughs> ไม่มีแว่น <laughs> มาดูว่าเรื่องอะไรนะคะ ไอ้เรื่องความรัก มาความรักอะไรดึกดึกดื่นดื่นง่วงนอนนะเนี่ย ทำไมถึงอ่านเรื่องความรัก นี่ค่ะ อันนี้คือเรื่องของคู่รัก ความรักที่แบบ อืม ไม่สมหวังนะ รักทรมาน อันนี้ อันนี้แบบอะไรนะ อาจารย์เพิ่งเคยได้ยินเรื่องมนต์จินดามณีอ่ะ เดี๋ยวว่าจะไปหา search ดู อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยว random เรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วกันนะคะ แล้วความรักของอะไรล่ะ คุณไพ่เจ้าค่ะ คลิป random วันนี้เป็นเรื่องความรัก ความรักของ คนแบบไหนคะ อืม แบบ เหมือน เหมือนครูไพ่ให้ไลฟ์เรื่องตัวเองเลยแฮะ <laughs> อ่ะโอเคเป็นเหมือนประมาณว่า คนที่ชอบ ปฏิบัติธรรมอะแล้วอยากโสดอะไม่อยากมีความรักอะอืมแต่ครูไพ่จะให้ทำ random เรื่องความรัก โอเคค่ะอ่ะงั้นมาดูกันใช้ไพ่กระจุกกระจิกอันเล็กๆนี่ดีกว่าน่ารัก อ่า random วันนี้นะคะครูไพ่ท่านจะสื่อสารถึงผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมนะ คือแบบอยากใช้ชีวิตแบบสันโดษในทางโลกอะค่ะ ไม่อยากมีคู่ แต่เกิดมาบนโลกไงอืม อ่ะเรามาดูกันว่าครูไพ่ท่านจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับคนเหล่านี้อยากจะสื่อสารอะไรบ้าง อ่ะมีดราม่าอ่ะอย่างแรกเลยอาจารย์เป็นลูกศิษย์อาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกรุ่นเก้าสิบสองนะคะ จบสถาบันจบจากการเรียนสถาบัน เรียบร้อยแล้วนะไม่ใช่หมอดูปลอมไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็อาจารย์เป็นลูกศิษย์อาจารย์พิทักษ์ภูวชัยด้วยก็คือจริงๆเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทีก่อนแล้วก็ไปเป็นลูกศิษย์เอ้ยลูกขอโทษค่ะไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พรหมยานอีกทีหนึ่ง ซึ่งก่อนที่จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทีค่ะก็ลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์พรหมยานแล้วแต่ไม่ถึงเวลาเนาะ ก็เลยได้ ครูบาอาจารย์ถึงสองท่านในการประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ สไตล์การอ่านไพ่มันก็อาจจะไม่ตรงตามมาตรฐานเนาะ แต่รับประกันว่าได้รับประโยชน์สูงสุดแน่นอนถ้ามาดู ดวงกับอาจารย์นะ มีปัญหาตรงไหนถามได้หมดทุกอย่างเดี๋ยวจะแก้ให้ทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัว อ่ะมาดูกันว่าเวลา random วันนี้ครูบาอาจารย์ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคนที่ อยากปฏิบัติธรรมไม่อยากมีคู่ทางโลก แหม ดูยังไงก่อน เอ่อ จริงๆแล้วอะค่ะ บุคคลเหล่านี้ที่ไม่อยากวุ่นวายกับเรื่องทางโลกเพราะว่าชอบมีแต่คนที่มีคู่แล้วมาสนใจมาให้ความ มาให้ความสนใจเนาะเขาไม่อยากผิดศีลไง ก็เลยคิดว่าควรที่จะสวดมนต์ภาวนา แบบนั้นดีกว่าที่จะมีคู่แต่ขอโทษเถอะดวงดวงเป็นคนที่มีคู่นะ แก้ปัญหายังไงดีแล้วเนี่ย ให้ท่านต้องการสื่ออะไรเนาะ จะได้ประโยชน์อะไรจากการดูคลิปนี้เนาะ อ่ะถ้าดวงต้องมีคู่ต้องทำยังไงคะสำหรับคนที่ไม่อยากมีคู่ เดี๋ยวทำพิกอากาศดีกว่าไหมเนี่ย อืม ก็ ท่านบอกว่าชีวิตคนเราอะค่ะ มันต้องทั้งศึกษาหาความรู้ในด้านของธรรมธรรมะ ก็คือใบเนี้ยใบเนี้ยที่บอกว่าให้พูดถึงคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอะนะคะ แล้วไม่อยากมีคู่ อันเนี้ยก็หมายถึงว่าศึกษาหาความรู้ด้านธรรมะด้วย แล้วก็ ใช้ชีวิต ทำมาหากินเนาะ ก็ ประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยืนหยัดด้วยตัวเอง แล้วก็ ความที่เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการทำงาน อันนี้หมายถึงใบนี้นะ มีพรสวรรค์ในการทำงานอะเวลาที่จะไปทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ถามว่าจะ แนะนำเรื่องของ การใช้ชีวิตคู่ทางโลกยังไง ถ้าจำเป็นจะต้องมีคู่จริงๆอะนะคะ อืม คือ <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้คือความแม่นยำของไพ่พรหมญาณเดี๋ยวดูนะ นี่ใบเล็กน่ารักมากๆเลย พอถามเรื่องความรักก็ขึ้นมาแต่ไพ่ของความรักเห็นปะ ไพ่กามเทพไหมอันไหนอันไหนเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้โอเค นี่ไพ่กามเทพ ท่านบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาวาระบุญจะส่งผลถึงแล้ว ไพ่ใบนี้หมายถึง วาระบุญส่งผล คู่บารมีมาแล้วนะคะ จะพบกับคู่บารมีที่แบบว่า มีความมี passion ในตัวเรามาก รักและหลงไหลมาก แล้วก็รักเราเหมือนลูกเลย ดูจะดูแลเราดีมาก spoil ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนี่คือรักแบบชนิดหัวปักหัวปั๊มแล้วยังไงต่อเอ่ย ถ้าเจอแล้ว เจอแล้วมันต้องตรวจสอบก่อนไหมบางที อ่ะ มาดูว่าคุณไพ่จะพูดว่ายังไงต่อ มีความจับไพ่หลายใบ ให้คำแนะนำอย่างไรต่อคะ ก็ขอให้มีเป้าหมาย เป้าหมายอะไรเอ่ย เป้าหมายที่จะสร้างความสุขในชีวิตนะคะ เห็นไหมวิธีจับไพ่ไม่เหมือนใครเลยนะ อย่าดูที่วิธีนะคะ ดูที่เจตนาเนาะ อ่ะ คือภาวะของการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้อภิญญาขั้นสูงของเราอะที่แบบอยากจะละทางโลกอะ การที่จะละทางโลกได้อะคุณต้อง มีก่อนถึงจะละได้ ความหมายคือถ้าคุณยังไม่เคยมีคู่ ยังไม่เคยลึกซึ้งถึงความรัก ยังไม่เคยเรียนรู้การก่อเกี่ยว รัดเข้าไปแบบ ลุ่มหลงมัวเมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่เรียนรู้วิธีการละ จะมาบอกว่าละได้โดยที่ไม่ได้เรียนรู้วิธีการ ลุ่มหลงอ่ะ มันไม่ได้เรียกว่าละได้จริง ถ้าอยากจะเข้าสู่นิพพานอย่างที่ต้องการอะไรเงี้ยมันต้องเรียนรู้มาก่อนว่าการมีการลุ่มหลงการ มัวเมามันเป็นทรงไหน แล้วถึงจะเรียนรู้การปล่อยปละ ละวาง นะคะ อันเนี้ยคือครูไพ่ท่าน ส่งสารมาว่าถ้าอยากบรรลุ ฌานจริงๆอ่ะบางทีแล้วการบรรลุธรรมอ่ะมันต้องเกิดจากการ เรียนรู้ธรรมะเนาะการเรียนโดยการอ่านหนังสือมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกมันต้องเรียนจากประสบการณ์จริงมันต้องหลงจริงลุ่มลุ่มหลงจริงมัวเมาจริงรักจริง แล้วเรารู้จัก ใช้สติปัญญาในการคลาย คลายความรักนั้นจริง รู้พิจารณาได้จริงมันถึงจะปล่อยได้ ซึ่งมันก็จะหนักหนาสาหัสหน่อยนะคะกับการที่เรียนด้วยวิธีปฏิบัติแบบนี้แต่ว่า มันจะทำให้คุณ ได้บรรลุกับ ทำขั้นสูงได้จริงๆนะอย่างที่คุณเคยอยากจะได้อะ บางคนที่นั่งคิดฝันภาวนาว่าเออฉันปฏิบัติธรรมฉันจะได้ถึงญาณขั้นสูงจะได้ปฏิบัติถึงขั้นที่แบบลดละเลิกและนิพพานเลยไม่ได้เกิดอีกแล้วอย่างเงี้ย บทสุดท้ายที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือการลุ่มหลงมัวเมาในกามารมณ์นะ ถ้าไม่เคยลุ่มหลง ไม่เคยปล่อยวาง มันจะไปไม่ถึงนะคะงั้นก็ ขออวยพรแล้วกันนะคะขอให้เจอคู่บุญบารมีเพื่อที่มาเรียนรู้บทเรียนรู้บทเรียนนี้แล้วก็จะได้ ก้าวหน้าในด้านของธรรมะตามที่ตัวเองตั้งหวังไว้นะคะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็อย่าให้หายนะทำบ่อยๆทำทุกวันนี้วันนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้สวดแต่เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะสวดเหมือนกันอาจจะต้องนอนที่สองที่สาม ก็ต้องทำนะไม่ดังไหมเนี่ย เอาไม่ไม่ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ก็พูดเสียงสดแล้วกันนะคะตามนั้นค่ะโอเคปกติ random เราจะทำสอง สองหัวข้อเนาะ random หัวข้อที่สอง อ๋อครูไพ่บอกแล้วให้ random อ่ะเรามาดูกันว่าจะ random เรื่องอะไรนะคะ ง่วงจุงเบย อ่านไพ่ไม่ออก <laughs> ครูบาอาจารย์เจ้าขาปานีหนูหน่อยหนูง่วง <laughs> ขออีกสองใบ งานหรือเปล่าเนี่ย งานใช่ไหมคะเรื่องงาน เรื่องงานเรื่องอาชีพหรือเปล่า โอเค อ่ะ น่าจะเรื่องงานนะ ไม่แน่ใจ ใช่งานนี้ไหม ใช่งานนี้ไหมคะ ใช่งานนี้ที่สื่อสารหรือเปล่า งานทุกอย่างอะโอเค งานเกี่ยวกับอ่าที่ต้องใช้การสื่อสารเยอะๆอะพวกงานออนไลน์หรือว่างานอะไร น่าจะเป็นพวกงานออนไลน์มากกว่า คนครูไพ่ท่านอยากสื่อสารกับผู้ที่เริ่มที่จะ เข้าสู่การ สร้างโลกสร้างตัวเองในโลกตัวตนของโซเชียลอะเหมือนจะขายของออนไลน์หรือจะอะไรโดยใช้ตัวเองเป็น image อะค่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะเวลาที่เราขายของหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาจะ บางคนเขาจะโชว์แค่สินค้า แค่ตัว product ตัวอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ครูบาอาจารย์ไพ่ท่านอยากจะสื่อสารกับผู้ที่เริ่มจะสร้างชื่อเสียงบนโลกออนไลน์โดยการใช้โปรไฟล์ของตัวเองอะใช้รูปตัวเองใช้ ความเป็นตัวตนโชว์ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ งงไหมอาจารย์ว่าอาจารย์อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยแต่คิดว่าคนมาฟังน่าจะเข้าใจนะคะ ครูไพ่ท่านอยากโอ้ท่านบอกให้ว่าให้ขอพร สวดมนต์ภาวนาและขอพร และทำเรื่องที่มันเป็นกิจจลักษณะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องจริงๆกับกับ product ที่เราทำแล้วก็พยายาม เอาตัวเองเนี่ย ขึ้นไป บนโลกออนไลน์อ่ะออกสื่อเอาเอาหนังหน้าตัวเองออกกล้องอ่ะเอออุ้ยตายแล้วพูดจาไม่เพราะ เอารูปลักษณ์ของตัวเองอะค่ะออกกล้องแต่งตัวดีๆอะไรดีๆอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยหมายถึงการ พูดถึงการบนบานศาลกล่าวและการทำพิธีเป็นตัวแทนก็คือ เหมือนตัวเองเป็นพิธีกรอะในการขายของเหมือนคนที่ไลฟ์สด TikTok อะค่ะหมอดูหรือใครก็ตามคนขายของอะไรก็ตามให้ใช้ตัวเองนี่แหละในการไลฟ์สดมองเอาตัวเองออกกล้องไปเนาะแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในในการงานที่ทำนะคะไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามให้สร้าง image ของตัวเองด้วยนะเนี่ย พระพิฆเนศขึ้นติดกันสองอันพระพิฆเนศราชาโชคพระพิฆเนศที่บ่งบอกถึงความสำเร็จอย่างรวดเร็วความสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ ท่านมาอวยพรคุณนะเดี๋ยวขอจับเพิ่มค่ะเห็นไหมนี่ก็คือจับมากกว่าสามใบนะเอ่อมันเป็นเรื่องของเทคนิคเนาะ แต่ว่าคนที่มาดูได้ประโยชน์แน่นอนอ่าแล้วก็ คนที่แบบว่า ขี้อายอ่ะแบบ ขี้อายนิ่งๆอ่ะแบบจริงๆอาจารย์เป็นคนขี้อายนะแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครด้วยแบบ เลือกได้ฉันอยู่เฉยๆดีกว่าฉันไม่ยุ่งฉันไม่อะไรกับใครหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ให้เปลี่ยนตัวเองนะคะอย่าอย่าเป็นคน อ่า อย่าเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรอย่างนั้นมาก บางทีมันไม่ได้มีประโยชน์กับธุรกิจการงานที่เราจะทำอะค่ะ ก็ แต่งตัวสวยๆแล้วออกมาเม้ามอยอะไรแบบนี้ อืม ธุรกิจของคุณนะให้ประคบให้ประคบประหงมอย่างดีนะคะ อย่าขาดเหมือนอย่างบางคนที่ทำที่ทำสื่อโซเชียลอ่ะ ให้ทำสม่ำเสมอ อย่าทำแบบบุกบุกบุกทำแล้วหยุดทำทิ้งไปนานเป็นปีๆอย่างเงี้ย มันจะไม่เกิดประโยชน์นะคะ มันจะกลายเป็นว่าเราต้องมาเริ่มใหม่ แนะนำว่าให้ทำอย่างสม่ำเสมอทำบ่อยๆ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆมันมันไวเนาะ อย่างคนจะไลฟ์สด TikTok เนี่ยเขาก็ต้องไปดูกฎกติกาว่าทำยังไง การจะไลฟ์สดใน Facebook ใน YouTube อย่างเงี้ยก็ต้องมีกติกายังไง มันมีวิธีแฮ็กด้วยนะ คือบางทีเขาจะบอกว่ายอดติดตามต้องเท่านี้ก่อน หรือว่า ต้องมีเงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้ถึงจะไลฟ์ได้ ให้คุณศึกษาหาความรู้ว่ามันมีวิธีแฮ็กแบบไหนที่ไลฟ์ได้เลย โดยไม่ต้องแบบรอพวกยอดติดตามหรือว่าคนติดตามอะไรประมาณนั้นนะคะ อย่าขี้เกียจ <laughs> เหมือนโดนด่า <laughs> อย่าขี้เกียจนะคะ ถ้าคิดจะใช้อ่าถ้าคิดจะโลดแล่นบนสื่อโซเชียลแล้ว เพราะทุกอย่างมันมาไวไปเร็วเนาะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกระแสทางสังคมอะค่ะ ถ้าเรา ใช้ ตัวตนของตัวเองในการออกสื่อเพื่อที่จะนำเสนอ product หรือสินค้าหรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่การดูดวงเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอ ศาสตร์แห่งพรหมญาณนะให้กับผู้อื่นเนี่ยต้องทำบ่อยๆนะ ออกคลิปบ่อยๆ จะไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่อยๆ ใครไลฟ์สดเวลาไหนก็ทำเวลานั้นโอ้และยิ่งอาจารย์ด้วยดีอาจารย์ไม่ได้แบบว่าเป็น fix อะไรขนาดนั้นคงต้องไปแก้ไขนะคะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บแอ ถ้าสมมติว่าใครมี partner หรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าแบบ เออไม่ถนัดไลฟ์คนเดียวเงี้ยก็หาเพื่อนมา คนที่แบบว่าไหวพริบพอๆคุณอะรับส่งได้โบ๊ะบะมุกไปกันได้อย่างนั้นนะคะ เอามาช่วยจะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็จะได้รับความสนใจจากคนอื่นเยอะขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเป็นตัวตั้งตัวตีนะ แล้วคุณอะเก่งด้วยสามารถทำได้ดีด้วย คิดได้ทำได้วางแผนได้ทุกอย่างประสบความสำเร็จท้าวเวสสุวรรณอะขึ้นมาการันตีความหมายคือผู้ที่มีความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จได้ตัวเองนะคะ ได้ด้วยตัวเองนะคะพูดรัวมาก เอ่อได้ยินเสียงชัดไหมก็ไม่รู้เนาะไมค์อาจารย์ดับไปแล้วไง แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นี่คือไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง แสดงว่า ครูไพ่ท่านมาอวยพรและยืนยันว่าถ้าคุณรู้จักเรียนรู้พัฒนา รู้จักใช้ image ตัวเองในการออกสื่อนะคะ ศึกษาในแต่ละด้านว่าแต่ละสื่อโซเชียลเนี่ยมันต้องใช้วิธีการยังไงบ้างนะคะ แล้วก็หา partner มาด้วยในกรณีที่คนที่เป็นคนขี้อายอ่ะไม่ค่อยจะพูดเองอะไรเองอ่ะหา partner มาคุณก็จะลื่นไหล แล้วก็อย่าขี้เกียจทำสม่ำเสมอ คุณก็จะประสบความสำเร็จ อย่างงดงามนะเฉลิมฉลองเลยแล้วนี่พระพิฆเนศราชาโชคขึ้นมาการันตีด้วยนะคะยังไงก็ขออวยพรนะสำหรับผู้ที่บุกบุกเบิกโลก ทางโซเชียลต่างๆนะคะขอให้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเลยอันเนี้ยอย่าไป เขาเรียกว่าไพ่ติดบ่วงไปไม่สุด กลับไม่ได้ไปไม่สุดอันไหนที่มันติดอยู่ในใจอ่ะเอาออกไปซะพวกทิฏฐิความคิดต่างๆที่มันแบบอุ้ยแกจะได้เหรอฉันจะทำได้เหรอนั่นนี่นู่นทิ้งไปก่อนค่ะลงมือทำก่อน อย่าเพิ่งคิดอะไรแล้วก็ แล้วก็อย่าบ่นอุ้ยอันนั้นไม่พร้อมอันนี้ไม่พร้อมอันนู้นไม่พร้อมคนเรามันไม่มีใครรอพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วลงมือทำนะคะมันต้องทำไปด้วย แก้ไขไปเจอปัญหาแก้ไขไปทำไปแบบนั้นนะคะถ้ามัวจะแบบรอพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ยืนได้เดินกันนะคะ ใช้ใช้ภาษารุนแรงง่วงนอนง่วงนอน <laughs> ขอให้ขยันด้วยนะคะขยันทำงานเนาะแล้วก็โอเคยังคงยืนยันเรื่องของ partner อะเดี๋ยว มาขอพรครูไพ่กันดีกว่าเนาะ ก่อนเข้านอนวันนี้นะคะครูไพ่ให้พรกับผู้ที่มีโอกาสเข้ามาดูไลฟ์ในตอนนี้หรือว่าดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะว่า ครูไพ่ท่านอยากให้พรเรื่องอะไรนะคะขอให้ไปสวดมนต์ภาวนาก่อนนอนด้วยนะคะ ขอพรค่ะ ท่านก็ให้พรโดยการบอกว่าให้ไปสวดมนต์ภาวนานะคะแล้วก็ให้ไปขอพร กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือค่ะ แล้วเรื่องต่างๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วมีความสุขอันนี้ไพ่ที่แบบว่า ดีที่สุดในสำรับของไพ่พรหมญาณอุดมสมบูรณ์ทั้งปัจจัยสี่ Everything Jingle Bell จะสมหวังนะคะก็ รับพรกันไปเนาะอันนี้อาจารย์ก็จะขอน้อมรับด้วย วันนี้เสียงมันดีไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์ save ดูก่อนถ้ามันไม่ได้อะไรยังไงจริงเดี๋ยวอาจารย์แก้ตัวรอบหน้านะ ต้องขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปอาบน้ำสวดมนต์และดึกมากแล้วนะคะขอให้หลับฝันดีและมีความสุขตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุข แล้วก็เจริญทุกกิจการที่เลือกทำนะคะเรื่องความรักอะไรก็ขอให้สมหวังเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้องนะคะไม่ไปยุ่งกับคู่ครองของใครเนาะ พระเกศมงคล เทวดาประจำตัวปกป้องคุ้มครองรักษานะคะค่ะเขาขอให้มีความความสุขหลับฝันดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ถึง